ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ผู้ผ่านเกณฑ์รอรับเงิน 25 พฤษภาคม 63 สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ผู้ผ่านเกณฑ์รอรับเงิน 25 พฤษภาคม 63 กระทรวงการคลังงดโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน 2 วันพร้อมย้ำ ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับให้รีบไปแสดงตัวที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะจากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com เท่านั้นนะคะซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทางด้านนาย ลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเผยว่ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทมีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายมีการลงทะเบียนซ้ำซ้อน 4.8 ล้านรายการ และ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านรายทำให้มีผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย มีผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านรายไม่ได้รับสิทธิ์ 7 ล้านรายและอยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนรายสำหรับกลุ่มไม่ได้รับสิทธิ์ 7 ล้านรายจำแนกได้เป็นผู้ไม่ ขอทบทวนสิทธิ์ 4.8 ล้านราย ผู้ไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ 1 ล้านรายผู้ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ 9 แสนรายและกลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมแต่ไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ภายในเวลาที่กำหนดประมาณ 3 แสนรายทั้งนี้กลุ่มที่อยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนรายคิดเป็นส่วน1% ของจำนวนผู้ที่เข้าสู่การคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มที่ 1 นะคะผู้ขอทบทวนสิทธิ์ 80,000 รายจะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เพื่อนัด หมายยืนยันตัวตนและตรวจสอบประกอบอาชีพตามที่ลงทะเบียนไว้ และกลุ่มที่ 2 ประมาณ 100,000 รายเป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งเคยได้รับการติดต่อ จากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วแต่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่อยู่ที่ลงทะเบียนไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้ และกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปหาแล้วหลายครั้ง แต่ติดต่อไม่ได้จำนวน 60,000 ราย ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 กระทรวงการคลัง จะมีการส่ง SMS แจ้งให้ทราบอีกครั้ง และให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่สะดวกที่สุด เพื่อยืนยันตัวตนและประกอบอาชีพ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ไปแสดงพร้อมหลักฐานประกอบอาชีพ ได้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 นี้นะคะ อย่างไรก็ตาม กระทรวงการคลังจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 เนื่องจากวันที่ 23-24 พฤษภาคม 2563 ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ